สวัสดีครับพบกับช่อง WutNaoto เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่องานรับบัตรนะครับ UNDER UP นะครับผมของพี่เอกจัดนะครับนี่งานรับบัตรนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราผมให้ดูรถที่งานนะครับ ว่ามีรถอะไรมาบ้าง นี่นี่ อ่าเซเปโลเข้ามาแล้วหนึ่งคัน อ่านี่ดูคร่าวๆนะดูคร่าวๆ นี่รถพี่เอกรถพี่เอกสีเขียวรถพี่เอก ฝนตกแล้วจ้า นี่เดี๋ยวเราให้ดูตอนแถลงข่าวด้วยนะ อันนี้เราให้ดู รถกันที่มามารับบัตรวันนี้นะครับนี่มีซูบารุด้วย มีคูเป้ด้วยคูเป้คูเป้ มีนี่สามเจ็ด เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อันนี้มีแต่ยาริสหมดเลยทั้งแถบเลยนะครับ ก็มี อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วย มีมินิกอนิสันจุก มีซูเปอร์เลยนี่เนี่ยให้ดูซูเปอร์ดีกว่า ซูเปอร์ซูเปอร์ อ๋อฝนตกแล้วอ่ะ นี่สีม่วง โอเคนี่รับกันที่ร้านมาดิฟคาเฟ่นะครับนี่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 มีคันนู้นด้วย โอ้ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนแถลงข่าวกัน
วันเป็นวันรับบัตรซึ่งรับบัตรสามารถมารับได้ที่นี่เพราะว่าบัตรที่งานอ่ะคนที่เขามาเป็นกลุ่มหรือเป็นคลับเนี่ยครับมันจะวุ่นวายมากเพราะคนมันจะเยอะมากเพราะรถที่มาจอดในงานตอนนี้แบบว่าเกือบพันคันแบบว่าเยอะมากๆนะก็เลยทำบัตรรับบัตรก่อนแล้วก็ให้พ่อมาบอกรายละเอียดงานด้วยแล้วก็มาแบบแจกโปสเตอร์ให้กับ
กล้องบังหมดแล้ว
แจกโปสเตอร์
พ่อบอกรายละเอียด
อ่ะอ่ะงงเองก็ได้บอกเอาบอกงงเองก่อนอ่ะพูด
รายละเอียด
เอ่อ Get Level Celebrity ครับ Under Up X Get Level ซึ่งจริงๆต้องบอกต้องบอกก่อนว่า Under Up เนี่ยเขาจัดมาอยู่แล้วหลายปีแล้วซึ่งปีนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเรามีคอนเทนต์ซึ่งเข้าไปทำในสนามครับเอ่อเราเข้าไปทำในสนามแล้วเราก็เอาดาราเซเลบริตี้ของประเทศไทยเราเนี่ยดารายูทูบเบอร์เนี่ยเอามาแข่งรถกันในสนามแต่ว่าในสนามเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างนะครับมี drift ด้วยมีโชว์ drift ด้วยแล้วก็เป็นงาน fest นะครับเป็นงาน festival มีชิงช้าสวรรค์มีบอลลูนแล้วก็มีรถ meeting เป็น car meet อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ครับแล้วอย่างอย่างอย่างดาราที่จะมาแข่งมีใครบ้างเลยอ่าเนี่ยแบบมาดัง
ตอนนี้อ่ะตอนนี้ตอนนี้ใน line up ได้ลงไปแล้วนะครับถ้าใครติดตามก็ให้ไปติดตามที่เพจ Get Level ก็ได้เดี๋ยวผมจะบอกเกริ่นไว้ก่อนแล้วกัน
เออ อ่ากันหน่อยกันหน่อย
อ่ามีพ่อเท่งเป็นอย่างนี้เราเราเรียกกันว่าเราเป็นทีม Black กับทีม White ดีกว่า
อ่า
อ่ามีพ่อทีม Black อโหน่งทีม White อะไรอย่างนี้แล้วก็ line up อีกเก้าคนก็คือเอาคู่แรกคู่พูดแบบเด็ดๆก่อนแล้วกัน
อ่าอ่า
มีพี่นิกกี้กับพี่แจ็คแฟนฉันพี่ทอมอิสลากับพี่ดิมเททูคัลเลอร์
อืม
อ่าแล้วก็มีน้องๆไม้ไม้ทองคำด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะจากจากช่องเวิร์คพอยท์
แล้วคู่ไฮไลท์ของเราคือนี่
คู่ไฮไลท์คือหัวหน้าทีมครับนี่เอ่อเขาจะไปขับแลมโบกันเนี่ยแต่ตอนแรกบอกว่าถ้าขับแลมโบไม่ได้จะแข่งสามล้อแทนได้ไหมเพราะว่าเพราะว่ากลัวขับรถซุปเปอร์คาร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
พี่เท่งกับพี่โหน่ง
อ่า
จะขับรถแข่งกัน
ใช่ใช่
อ่าคู่เอกยังไงพี่เท่งยัง
เออผมบอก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 กับโหน่งไปแล้วว่าพี่แข่งว่า ออกตัวร้อยเมตรล้อหน้าผมไม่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 ติดพื้นนะ
อ่า
เหินไปเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อันนี้คือแลมโบตกลงเป็นแลมโบหรือสำรองคะเลย
ผมก็ผมต้องเป็นลำโบแล้ว สำล้อผมแพ้แน่ๆ
แล้วพี่เท่งตื่นเต้นไหมพี่แบบว่าจะได้แข่งแบบเนี้ย
คือ เราก็คงย้อนไปตอนช่วงเรา วัยรุ่น
เออ
เราก็เคยซิ่งอยู่นะ อ่าแต่ตอนตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดสิบเต็มที่แล้ว อ่าแต่ ถ้าถึงวันแข่งมันก็ต้องย้อนไป
อืม
เออสิบสี่ครั้ง
เออได้ลอง
ต้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ได้ลองซ้อมบ้างยังพี่
นะ
ได้ลองแบบลองรถบ้างยัง
เนี่ยว่าจะซ้อมเมียด่าอยู่ไม่ให้ซ้อมเลย
เดี๋ยวก่อนวันจะพาไปลองในสนามก่อนนะครับก่อนวัน
อ่า
เออเออ
ค่ะเป็นไงบ้างคะได้มาประชันกับเพื่อนเป็นมีน้ำหม่ำด้วยนี่น้ำหม่ำจะมาทำอะไร
ใช่มามาเป็นกรรมการครับเพราะว่า วี เค แอล แข่งกับผม
อ๋อเหรอ
วี เค แอลลูกลูกลูกลุงหม่ำ
ลูกลูกลูก
วี เค แอล มาแข่งด้วยครับแล้วก็มีคอนคอนเสิร์ตเล็กๆมินิคอนเสิร์ตจากวี
อืม พี่บีมมาแบบ
เค แอลด้วยพี่บีมพลังใบด้วย
บีมพลังใบมาด้วย
อ่าหลายคนหลายคนครับ
ก็ ก็ขอบคุณศิลปินน้องๆหลายท่านบอกว่าเอ้ยพี่แท่งผมไม่รู้เลยอยากมาด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ซีซั่นสองแล้วกัน
เออ
เออ
พี่เท่งมั่นใจไหมพี่ศึกนี้ชนะไหมแบบ
นะ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ขิงหน่อยขิงหน่อย
เออขิงมาหน่อย
หนึ่ง ไอ้โหน่งมันหนักกี่กิโล มันกินพี่ แรงไปแล้ว
เออ
แล้วทีมพี่โหน่งก็มีแจ็คแฟนฉันนี่แพ้ตั้งแต่มันเลือกตัวไปแล้ว
เออ
ใช่ป่ะ
เออ
มันแพ้ตั้งแต่เลือกตัวไปแล้ว
แล้วทีมเรามีใครคะทีมเรา
นั่นน่ะสิมีใครบ้าง
ตัวเต็ง ตัวเต็งตัวเต็งของเรามีพี่นิกกี้พี่บีมพี่อะไรอย่างเงี้ยของเราดีอยู่
ตัวเต็งหมด อ่า นิกกี้บีมพลังใบวันนั้นเต็มเตรียมมาพันใบอ่ะ
เออ
มันตายแน่วันนั้นแหละ
ค่ะแต่ว่าสนุกแน่นอนเพราะอย่างที่บอกมันมี festival ด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีขนมจีนแม่มาลามาเปิดด้วยก็คือมี
ใช่ใช่ อืม
เออ
food truck มีอะไรหลายอย่างพาไม่ใช่แค่คนรักรถที่จะมาได้อย่างเดียวครับแบบว่าพาลูกพาหลานครอบครัวมาเดินเล่นลูกสาวลูกชายพามาเดินเล่นดูรถเท่ๆดูงานดูอะไรอย่างงี้ได้เพราะว่ามันจะออกเป็น festival มากกว่าเป็น car meet ที่ว่ามีแต่งานนะครับ
เพราะรถรถที่มาร่วมด้วยอ่ะพันกว่าคัน
ค่ะ
พันกว่าคันแล้วซุปเปอร์คาร์มั่งอะไรซุปเปอร์โพดมั่งเอามาเต็มเลยอ่ะ
อ่ะ
ก็คือเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
เขาจะพูดกันดีกว่าลูก
ไม่
มันเป็นงานแรกของเขา
อ่าไม่แต่แต่ต้องบอกก่อนว่างานอ่ะมันมันมีของมันมาอยู่แล้วแล้วเขาจัดทุกปีเขา
พี่เท่งอ่ะพี่
ค่ะ
จัดทุกปีคืองานเขาคืองานเขาแบบใหญ่อยู่แล้วอ่ะเราก็แค่เป็นเอ่อส่วนเสริมที่จะทำให้งานมันสนุกมากขึ้นแล้วก็มีอะไรมากขึ้นสำหรับปีนี้อะไร
อ่า อ่ะ อ่า
แล้วอย่างงานนี้คือไอเดียต่างๆเราก็เป็นคนคิดเนี่ย
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ครับจริงๆเราก็มองมาจากดู Ten Fight Ten ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากทำอะไรใหม่ๆแบบเฮ้ยลองเห็นแบบเอาดารามาลองแข่งรถกันดูไหมแล้วก็เลือกคนที่เขาเล่นรถคนที่เขาเพิ่งซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนพี่นิกกี้มาชวนพี่บีมมาชวนอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันยังไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างงี้เลยแล้วประจวบกับที่ว่าเราอ่ะตอนแรกจะไปจัดเองก็เลยกลัวว่าจัดเองเราก็ยังไม่แข็งพอในด้านที่ว่าจะเป็นแบบสื่อในด้านคนไม่เชื่อเราดีกว่าว่าเราทำเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยมีทางพี่เอก connection ซึ่งเขาจัดจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วเขามีฐานมีทีมมีอะไรของเขาอยู่แล้วซึ่งเราก็คิดว่าเออปีนี้เราจะได้จัดร่วมกับของที่เขามีอยู่แล้วเราก็แค่ไปเสริมให้มันสนุกขึ้นแล้วก็ ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วอย่างในด้านความปลอดภัยนะฮะมีการแบบจัดเตรียมยังไง
มีมี safe มี safe หมดเลยครับเรามีเอ่อคือละเอ่อต้องบอกว่าในงานเนี่ยมันจะมีทั้ง drift drag แล้วก็งาน meeting car meet คือ drift คือมีแข่งของของแบบประเทศเลยครับแข่งเขาแข่งกันจริงจังเลยซึ่งระบบความปลอดภัยหรือว่าอะไรเนี่ยเขามี safe อยู่แล้ว
ครับ
ทั้งหมดในงาน
ไม่โอเคนะที่ที่ชอบอะไรเงี้ยทีนี้ เราก็อยากให้ผู้ใหญ่รับรู้เราก็ไปคุยกับพ่อเท่งที่บ้าน
ครับ
พ่อเท่งก็ไปถามน้องเราบอกว่าเราเคยจัดมา เก้าปีแล้ว ครับทีนี้บอกพ่อก็ไม่ต้องห่วงใครค่อยๆต่อแล้วน้องเขาเก่งเขาเก่ง
ปี
ครับ
ปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยไหมตั้งแต่มีมา
ใช่ครับ เรามองเห็นว่างานรถปกติ เรามีแต่เราต้องบินไปดูเมืองนอกเงี้ยตอนนี้เราทำเป็น
เออ
festival ร่วมของเองเนี่ยเราต้องการให้สื่อช่วยกระจายงาน
แล้วก็มีมีแบบว่าสำนักจากอยู่เมืองนอกอะไรเขาเข้ามาดูงานด้วย
ใช่ครับมี ตอนนี้มีพวกคนเพื่อนบ้านลาวมาเลอะไรเงี้ยเขาก็มา
มาดูงานของเราด้วยซึ่งมันเป็นเป็นงานระดับแบบว่าตะวันออก
ครับ ครับ
ใหญ่
ถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จที่ก็คือจะมีต่อๆไปเรื่อย
ปีหน้าเราวางโปรเจกต์กับน้องโนเห็นไว้ว่าเราก็จะมีปกติผมจะทำรถซิ่งขึ้นตึกคือเราปิดตึก
ๆโอ้
จอดได้ประมาณพันแปดร้อยคันเราทำมาสองปีแล้ว
อ่า
เราก็เอาหน่วยงานนี้มาช่วยแล้วก็มีงานสยาม
โอ้
พยายามทำให้มันเป็น entertainment มากขึ้นนะครับพี่พยายามแบบเราดึงดาราเซเลบริตี้มาสร้างสีสันภายในในในกลุ่มให้มันใหญ่มากขึ้น
อ่าอ่า
ครับ
จากที่มันเป็นกลุ่มรถซิ่งเล็กๆเราทำให้มันเป็นระดับประเทศได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือเมื่อปีแล้วโควิดเยอะแต่คนก็มาเป็น
โอ้
นี่นะครับได้บัตรมาแล้วนะครับนี่ อยู่ในนี้แหละ มากับเพื่อนออฟนะครับวันนี้ วันนี้ก็ได้คู่หูกันนะครับ ก็ หลักๆก็คือวันนี้ออฟมารับผมนะครับผมก็นั่งรถเล่นนั่งรถฟรีนะฮะน้ำมันไม่เสีย
สัตว์เติมให้กูด้วย สัตว์เติมให้กูด้วย
ก็เดี๋ยวเจอกันที่งานนะครับวันงานเดี๋ยวก็เจอผมคู่กันนี่แหละถ้าเจอในงานนะครับก็จะเจอไหมไม่รู้อาหารไหนไปไม่รู้มันเนี่ยแต่คนนี้ไปผมไม่ซูบารุเนี่ยพี่ก็ไม่ถ่ายแล้วมันด้วย เดี๋ยวเจอที่งานนะครับผมสวัสดีครับ